สวัสดีค่ะ วันนี้เก่งจะมา แกะกล่องกระเป๋านะคะ อันนี้เก่งสั่งมาจาก ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เป็นกระเป๋า Freitag นะคะ อันนี้มาในแพ็คแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จริงๆแล้วอะมันไม่ได้ฉีกขาดมานะคะ เก่งเพิ่งมา ตัดเมื่อสักครู่แล้วก็เพิ่งมานึกขึ้นได้ว่า น่าจะมาทำวิดีโอเนาะ unpack ให้ดูว่าที่สั่งมาเป็นยังไง โอเคเนาะ เรามาเริ่มกันเลย ตัวเนี้ยจริงๆแล้วเก่งมาสั่งมาทั้งหมด 3 ใบนะคะ เป็น ไมอามี่2ใบ แล้วก็เป็น ตัวมาคอมใบหนึ่งที่เป็นเป้นะคะ อันนี้เก่งจะสั่งโดยตรงกับเว็บไซต์เลยนะคะ เว็บไซต์ของ Freitag เลยนะคะ ที่สวิตอะค่ะ ก็คือสั่งแล้วก็คือ ship มาที่ไทย อันนี้คือโดนภาษีเยอะอยู่นะคะ โดนภาษีไป 4,000 กว่าบาท 4,000 นิดๆนะคะ แล้วก็ค่าจัดส่งจากที่สวิตมาไทยก็ประมาณ 1,152 บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ด้วยความอยากได้เนาะ เราก็ลืมคิดถึงไอตัวภาษีนำเข้าไป มันจะไม่เหมือนที่เราที่ไปซื้อแล้วก็หิ้วมา อย่างปีที่แล้วที่เก่งไปแล้วเก่งหิ้วมาเนี่ย ตัวนั้นเนี่ยราคา จะถูก เวลาเข้าไปซื้อในช็อปเนี่ยราคาจะถูกกว่าในช็อปไทยเยอะนะคะ แต่เวลาที่เรากดสั่งซื้อทางเว็บไซต์เนี่ย ราคาเนี่ยจะสูสีกันกับช็อปไทยเลยนะคะ อย่างรุ่นไมอามี่เนี่ยราคาที่นู่นก็จะประมาณ 3,800 ค่ะ ก็คือไม่ได้ต่างจากราคาประเทศไทยมาก แถมโดนภาษีแล้วก็ค่าจัดส่งด้วยนะคะ ค่าจัดส่งจริงๆนะก็คือถามว่าแพงไหมก็คือไม่แพงมากนะคะ แต่ว่าภาษีเนี่ยคือแพงมากเลย 4,000 กว่าบาท คือไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะซื้อมาทำไมเยอะแยะแต่ อยากได้ก็เลยกดซื้อ อาจจะเก็บกดที่ไม่ได้ออก <laughs> นอกประเทศไปไหนไม่ได้ไปช้อปปิ้งไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วถามว่า กระเป๋าในไทยก็มีเยอะแยะทำไมไม่ซื้อ จริงๆแล้วเก่งอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เก่งไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพไม่มีเวลาเข้าไปดูในช็อปบ่อย แล้วอีกอย่างหนึ่ง กระเป๋าแบรนด์เนี้ยมันก็เป็น signature ของมันอยู่แล้วใช่ไหมว่า คือ ถ้าคุณไม่ซื้อช่วงเวลานั้นนะคุณก็อาจจะหาไม่เจออีกเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็น signature ที่ว่า แต่ละใบไม่เหมือนกัน คือบางใบเนี่ยคุณมีเงินคุณก็อาจจะซื้อไม่ได้ก็ได้ เพราะถ้าเขาไม่ขายให้คุณ เพราะบางใบมันก็อาจจะมีแค่ใบเดียวในโลกอย่างนั้นนะคะ ก็ต้องบ้านิดๆนะคะถึงจะซื้อได้ โอเค ตัวนี้ เป็นตัว ภาษีนะคะ เห็นตาคุดแบบนี้ก็รู้แล้วเขาจะแปะมาข้างในชั้นในนะคะไม่ได้อยู่ชั้นนอก แทนทะแดน 4,123 บาท 75 สตางค์ อันนี้คือค่าภาษีอย่างเดียวนะคะไม่ใช่ค่ากระเป๋า อันนี้เป็นราคากระเป๋าที่ซื้อมาทั้งหมดนะคะ3ใบ จะมีตัว Exchange ด้วย โอเคค่ะ แทน ใบนี้ นี่ค่ะ ไมมี่นะคะตัวนี้ อันนี้คืออยากได้มากที่สุด ด้านในก็แดงนะคะแต่ก็คือมีรอยบ้าง มีแท็กห้อยมานะคะ บางครั้งเนี่ยคราวที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยที่เก่งไปซื้อที่จากสวิตนะคะด้านในไม่มีแท็กห้อยนะคะบางใบก็คือไม่มีแท็กติดมาก็งงเหมือนกันว่าทำไม ด้านหลังจะเป็นรูป เป็นตัว E นะคะตัว E ขาดไปนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะเป็นตัว E ด้านหน้าเป็นตัว L นี่ค่ะ โดยรวมโอเคนะคะก็คือตรงปก แล้วก็ผ้าอันนี้ผ้าก็ค่อนข้างหนานะคะ9เต็ม10ความเงาก็8เต็ม10นะคะ มาดูกันนะคะอีก2ใบ แอนทะแดนตัวนี้ก็ไมอามี่เหมือนกันค่ะอันนี้มีการ์ดแบบนี้มาให้นะคะ อันนี้ แล้วก็ใบเสร็จของเขา ที่เราใช้เงินไปโดยฟุ่มเฟือยนะคะ แต่ก็ นะได้ของกลับมา เอกสารเยอะแยะ ตัวนี้อีกใบหนึ่งก็เป็นไมอามี่เหมือนกัน ไปตัดน้ำเงินแดงนะคะน้ำเงินเข้มมันจะออกน้ำเงินม่วงอย่างนั้นนะคะแต่ตัวเนี้ยผ้าหนากว่าตัวสีแดงเมื่อกี้นะคะ มีแท็กห้อยมาเหมือนกัน ไม่มีปั๊ม R นะคะ ตัวนี้ผ้าหนา แล้วก็เงา เนี่ยค่ะ หนาแล้วก็เงาเนี่ยที่เก่งซื้อใบเนี้ยจริงๆเก่งกดสั่งซื้อตัว L ก่อน แล้วก็มาเห็นใบนี้ ใบนี้ก็คืออยากได้เหมือนกัน เพราะว่าเก่งมีอีกรุ่นหนึ่งที่ว่าเป็นตัดน้ำเงินแดงแบบนี้ค่ะ ก็คือจะเอามาแมทกัน โอเค ใบที่3อันเนี้ยจริงๆแล้วไม่รู้ว่าเขาเรียกชื่อรุ่นอะไรกันแน่ ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยนะคะ เก่งเรียกมอลคอมใช่ไหม โอเค ตัวนี้แท็กจะอยู่ด้านนอกนะคะ ไม่ได้อยู่ด้านใน นี่นะคะ นี่นะคะ ตัวเนี้ยที่เก่งสั่งมาเพราะว่าบางใบเนี่ยที่เป็น เป้ของ ตัว Freitag เนี่ย มันจะเป็นผ้าใบทั้งใบ เป็นผ้าใบรถบรรทุกทั้งใบมันคือค่อนข้างหนักสำหรับเราเนาะด้วยความที่ว่าเราสัมภาระเยอะอยู่แล้ว เก่งก็เลยลองสั่งตัวนี้มา เพราะว่าตัวนี้จะทำจากผ้า เก่งก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะคะ เรื่องไอ้ตัวนี้ที่เป็นแท็กเป็นรูปขวด เก่งถามพี่ๆในกลุ่มนะคะพี่ๆในกลุ่มแจ้งว่ามันเป็น ตัวผ้าตัวนี้มันมาจากวัสดุรีไซเคิลที่ทำมาจากขวดเพชรก็ถือว่าโอเคเนาะ อันนี้มันจะมีช่องให้ใส่ตัวแล็ปท็อปด้านในนะคะ ตรงนี้ยืดออกมาได้ คือไม่ใช่ยืดออกมาได้เหมือนกับว่ากางออกมาได้นะคะ เอาจริงๆเขาก็ใส่ใจรายละเอียดนะคะ แบรนด์นี้ คือฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ก็หัวซิปตรงนี้ตีนตุ๊กแกไม่แน่ใจว่าไว้ทำอะไรนะคะ แต่จะมีแค่ด้านเดียวนะคะ ที่เป็นตีนตุ๊กแกตรงนี้ไม่ใช่เนาะ ด้านในก็ไม่ใช่ อาจจะให้ไว้แขวนพวงกุญแจไหม ไว้คล้องพวงกุญแจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพิ่งได้มาเหมือนกัน โอเค โดยรวมก็ถือว่าชอบเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เรื่องการแกะกล่องกระเป๋า เสียเงินไปแล้วก็คือมีความสุขจริงๆและยังแอบเข้าไปส่องนะคะ มีอีกหลายใบที่ยังอยากได้อยู่จะเข้าไปส่องเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้ายังไงออเดอร์มาเพิ่มแล้วก็จะเอามาอวดเพื่อนๆอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ